นี่ครับปลาอันนี้คือปลาหางแดงครับปลาแก้มช้ำนะครับเอามามักในนี่มกำ
เยี่ยม
วันนี้ คุณแม่ทำปลาส้มครับ ปลาที่ ไปตกปลาได้ เดี๋ยวเราเอามาทำปลาส้มกัน เอาเกล็ดออกแล้วก็ ใส่ขี้ เอาออกหมดเลยเอาเกล็ด เอาขี้ป่าออกแล้วก็เอาหัวออกเลย
ออกไปกับแปลงปลาส้ม แต่มาออกก็ได้ มันจะมีจะกินแล้ว
เอาก้างมันออกก่อน
ออกเดี๋ยวก็ตุบ
เราต้องตุบมันกำ
ตุบตุบมันแบนๆไปดิเนี่ย
ก้างมันปักกันไหมเอาหมอ
เป็นอย่างกิน
เพียวๆเลยเนาะ เดี๋ยวต้องตัดหัวไอ้กูตัวเลยเนาะ เอ๊ะป่าที่จริงมันหนักกว่านี้กันนะ
นี่
เปิ้นจ้องเป็น3 วันหมดนะมันตัว
กระตัวแปลงปลาแดดเดียวหมอ
ก็แปลงกี่ตัวอย่างนั้น
กำใจน้อยๆแล้วนั่นก็ต้อง ตากไปสองแตะ
นี่ครับปลาอันนี้คือปลาหางแดงครับปลาแก้มช้ำนะครับ แล้วก็เอามาตุบ เนี่ย ตุบให้มันแหลว เนี่ยอันนี้อ่ะ
น้ำข้าวหมวก
ข้าวหมวกคืออย่าง
น้ำเข้าเนี่ยก็แจให้มันขันกัน
น้ำที่เรา นึ่งข้าวนะครับนึ่งข้าวแล้วก็ ทิ้งไว้เดี๋ยวเอามาแช่นะครับแช่คือมันอย่างไร
มันขัน
ฮะ
ปลาขันปลานี่
ปลาขันใช่เลย
ให้มัน แข็งตัวกัน
อ๋อมันอ่อน แล้วก็ต้องเอามาทุบทุบทุบอย่างเงี้ยครับ อ่ะนี่ครับปลาที่แม่ผมทุบทุบทุบแล้วก็เอามาแช่น้ำข้าวมวกนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องครัวนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงมัน อันนี้เป็นกระเทียมไทยนะครับกระเทียมไทยที่มันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับมันจะหอมกว่า แล้วก็เกลือครับ3 อย่างนะแม่อันนี้ข้าวแจ่น้ำกับข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ แค่นี้เอง
ตัวนี้มันไปตูบ
ดู
ตัวไม่ได้มากี้นะกันนี่
เอามาตุบกัน แล้วก็เอามากลนๆเนี่ยเนาะ อ๋อมา
ล้างให้มันสะอาดก่อน
คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้มัน เข้ากัน แล้วก็ล้างครับ นี่ปลา30 กว่าตัวได้ไหมกันนี่
ได้ก่อน
<laughs> เหลือแค่นี้ครับเออเนี่ยอันนี้ตุ๊บยัง
ไปได้
เนี่ย
แล้ว
แล้วมาล้างน้ำเปล่ากำ
ล้างกาล้างจนสะอาดแล้วกัน
อ๋อเอามาล้างให้สะอาดสะอาดเลยนะครับกินน้ำเหรอ
สองน้ำสามน้ำไปเลย
ประมาณ2 น้ำ 3 น้ำ นี่เชฟสบาย กระเทียมไทยนะครับอย่างที่บอก ดู โขกให้แหลก แล้วเหลวๆก็ว่าเหลวหมกม้อเนี่ย
นี่ค่ะ
อ๋อตุบหมกให้มันกินนี่เนาะ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือเล็กน้อย สัก ยุ่มมือหนึ่ง โอ้ได้แล้วก็สุดเลย อันนี้ข้าวครับข้าวแช่น้ำนะครับ ข้าวเหนียวนะ แล้วก็ใส่ หมูแล้วก็นวดมันก็ นวดประมาณกี่นาทีอ่ะ
เยอะกะ
จนมันเข้าเลยกะ
พอกะเดี๋ยวใส่มาใส่
แล้วเข้ามันแหลกจ้ะ
ก็แรกเนี่ยเข้าก็ใส่เยอะกะ
เอามักไปเลย มักขำนี่แล้วก็เอาใส่ไต่ไปเลย อ๋อนึกว่าหนวดเมินๆเนี่ย อ๋อเอามามักในนี่มกำ ผมปอกอ่ะไต่เดียว อันนี้แล้วแต่สูตรนะครับสูตรบ้านใครบ้านมันนะครับไม่เหมือนกัน นี่ทางเหนือเขาก็จะทำอย่างนี้ เฮ้ยปออยู่เฮ้ย โอ้เต็มแอดอ่ะ
เอาหนองว่องมาไหม
อ๋อ ยังยืด4 เส้น แล้วก็มัดแน่นเลยครับบีบแน่นเลยครับ มันคือมีอากาศเลยเนาะ บีบแน่นๆนะครับ อย่าให้มีอากาศ โอ้ ป่าเป็น30-40ได้ถุงเดียว
ได้จ้ะ มันจะได้หนักแล้ว
นึกว่ามันได้จะได้นัก มัดให้แน่นครับ โอ้โห ริ้วเหมือน เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดนะครับ
เอานะเอาถุงหิ้วเข้าใส่กัน
ถุงหิ้วนี่
เออ ถุงหิ้วเขามัดกัน
แบบนี้ สองจั่น เขามักไว้กี่วันก็ไหม
3 คืน
3 คืน แล้วเขาก็ต้องตาก
เอาไว้ได้กุด
แดด2 วัน
ตากวันเดียวกับผูกกับร้อนไว้ก่อน
เราตากวันนี้แล้วก็แต่มักไว้3 คืน
3 คืนก็ได้กินอ่ะ
ตากไว้แดดเดียวนะครับ แล้วก็ค้างคืนไว้อีก3 คืน เดี๋ยวเรามาดูกัน คลิปนี้ก็ใช้เวลา 3-4 วันเลยนะ มาครับ ดูปลาส้มที่เราหมักไว้ อันนี้3 คืนนะครับ
มันมีเล็บมือ
มีดปาดบ่ มีดปาดได้ปะ
ก็นี่ ยิบมันจะได้ไหม
มันต้องมุก ผมได้เดี๋ยวเอา มีดมาปาดเอาไหม เออ นั่นไงปาดเลย เออ ใส่เลย ใส่เลย มาดูครับ 3 คืน จะเป็นยังไง เออ เอาหน้ามันออกเลย เออ มันกินมันเหมือนจิ้นส้มเลย คล้ายๆกันนะ มันยากเหมือนกันนะ
นั่นก็
จิ้มเหรอ
เยี่ยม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 
ล้ำ
อร่อย
เดี๋ยว
ได้เหรอนะ
กิน มาก นี่ผมไม่กินนะ <laughs> คือคุณแม่คุณพ่อกินแล้วก็น้ากินนะ เหมือนกับ กินส้ม เอาไปมุกแล้วไหมเนาะ ได้กินดิบอีกก็ได้
นี่ก็กินดิบไปกันนะดาวกินดิบมันหมก ลุงเหลืองมากินดิบ เดี๋ยวแบ่งเขา
โอเค ก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็น่าจะอร่อยอยู่นะ เนี่ยวิธีทำก็ง่ายๆนะครับสูตรคุณแม่ผมเอง โอเคครับคลิปนี้ ผมไม่กินก็ไม่ทำเมนูนะเอาไปให้น้าครับให้น้าให้พ่อให้แม่แล้วก็ ลุงนะโอเคครับผม
ฉันอยู่ตรงนี้ จะคอยคิดถึงเธอ ห่วงใยที่อยู่ไม่ไกล